กรุงฮานอยเป็นเมืองหลวงโบราณนับพันปีของเวียดนาม ซึ่งมีโบราณสถานมากมายหลายแห่ง ทั้งวัดวาอาราม เจดีย์แบบพุทธ ป้อมปราการ ตลอดจนสถาปัตยกรรมอื่นๆ อีกมากมาย จากยุคอาณานิคม ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศส วิดีโอตอนนี้พวกเราจะออกเดินทางเพื่อเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของกรุงฮานอย ภายใน 24 ชั่วโมงของวัน จะไปที่ไหนและเจออะไรบ้าง มาออกเดินทางด้วยกันเลยครับ และอย่าลืมกดติดตามพวกเรา CrossCutting ด้วยนะครับ กับวันคืนที่เคลื่อนไปข้างหน้า และช่วงเวลาที่ปิดกั้นหัวใจอิสระ ไม่ให้โบยบิน เหมือนบางสิ่งที่เลือนลางจางไป หากแท้จริงแล้วนั้น ไม่มีสิ่งใดสูญหายไปเลย ยังคงรอคอยอยู่ทุกแห่งหน ธรรมชาติงดงามสุดจะคาดเดา อาคารสถานที่ซึ่งตั้งอยู่ผ่านกาลเวลา ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมที่หลอมรวม ตกทอดสืบต่อกันหลายพันปี และนี่คือการเดินทางซึ่งพวกเรานับเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ที่เวียดนาม
Hello, xin chào.
เข้าสู่เช้าวันใหม่ที่เมืองฮานอย มีฝนตกปรอยๆ แต่ก็พอออกไปเดินข้างนอกได้ เดี๋ยวออกไปหาอาหารเช้าทาน แล้วก็หาร้านกาแฟนั่งชิล ก่อนที่ถึงเวลานัดใน 9 โมงเช้าของวันนี้
ไปทางไหนต่อ
อ๋อ
Can we fish and this?
Yes.
Yeah. Oh, okay. Good.
Okay.
เอานี่แหละ มาแล้วว้าวโอเค
อ๋อ อ๋อ this with this
อันนี้มันเป็นหอยที่คุณจิ้ม
อ๋อ อืม อ๋องั้นคุณเอาหอยก็ได้
<laughs> ฮะ
คุณเอาหอยไหมหรือคุณเอา
เราไม่เอาหอยเราเอาปลา
นะเออ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรา
แต่ขอกินปลาได้ไหม
ได้ แลกกันชิม มะเขือเทศเหมือนวันนั้นน่ะบุญเสี่ยว บุญเสี่ยว เส้นเป็นเหมือนเส้นขนมจีน ว้าว ก็มีปลาทอดมาด้วย น้ำจิ้ม อืมอร่อย อร่อยมากเลยมันเป็นซุปแบบมีรสชาติของปลาทอดอ่ะสำหรับรสถ้วยเรานะเราไม่รู้ถ้วยนั้นเป็นไง
อืม ของแอนน้ำซุปมันจะออกเหมือนเนื้อมะเขือเทศหน่อยๆเปรี้ยวมะเขือเทศ
เออใช่มันมีมะเขือเทศด้วย แล้วมันมีเนี่ยไม่รู้สับปะรดเปล่า
เออใช่
ใช่
อืม
มันอร่อยนะกลมกล่อมดี
อืม
ปลา โอ้โหกรอบ
ขอด้วยนะ
ขอด้วยฮะ
อืม
จิ้มน้ำจิ้มอืม
อืมอร่อยเนาะ
อืม
อืมปลากรอบดีจัง
กรอบไหม
กินกับของคุณน่าจะอร่อยเพราะว่าของคุณน้ำซุปใส
ซุปปลา เป่าเงี้ยว ฉีเมย
ๆฉีไหมคือ
สำหรับก๋วยเตี๋ยว2ถ้วยแล้วก็ปลาทอด1จาน ราคา 90,000 ดอง หรือประมาณ140 บาทครับ ได้ก๋วยเตี๋ยวกันคนละถ้วยแล้ว ถึงเวลาไปเดินหาร้านกาแฟกันละครับ
วันนี้มันเป็นวันเสาร์เขาเลยปิดถนนคนเดิน
อ๋อ
เนี่ยปิดถนนตรงเนี้ยแล้วก็เนี่ยไม่มีรถเลย
เออเนาะไม่มีรถเลยจริงด้วย
ในวันเสาร์อาทิตย์จะมีการปิดถนนบริเวณรอบๆทะเลสาบหวานเกี๊ยม เพื่อให้ผู้คนได้ออกมาเดินเล่นทำกิจกรรมเพื่อผ่อนคลาย ยิ่งตอนเช้าๆจะเห็นคนมาออกกำลังกายกันเยอะเลย
ร้านนี้เหรอ
และผมได้อ่านบทความมาว่ามีร้านหนึ่งตั้งอยู่หน้าทะเลสาบ ซึ่งทำกาแฟไข่สูตรดั้งเดิม เดี๋ยวไปลองชิมกันหน่อยครับ ร้านนี้ชื่อคาเฟ่ดิง คาเฟ่ดิงนั้น แม้จะตั้งอยู่ใกล้ทะเลสาบหวานเกี๊ยม แต่อาจจะหายากและสับสนเพราะไม่มีป้ายบอกทาง ตัวร้านตั้งอยู่บนชั้น2ของบ้านหลังเล็ก ที่มีสถาปัตยกรรมฝรั่งเศสโบราณ แต่พื้นที่แคบๆ แสงทึมๆ โต๊ะเล็กๆไม่กี่โต๊ะ กับระเบียงที่มองเห็นวิวทะเลสาบ รวมๆแล้วกลายเป็นเสน่ห์ของร้านนี้ครับ คาเฟ่ดิงเปิดในปี 1990 เดิมชื่อร้าน Big Cafe ตามชื่อของเจ้าของร้านซึ่งเป็นลูกสาวของมิสเตอร์ชาง ผู้ก่อตั้งชางคาเฟ่เจ้าของสูตรกาแฟไข่นั่นเอง
ตามข้อมูลที่ได้อ่านมานะเชฟเกียงเขามีลูกหลายคนก็แบ่งร้าน ให้ลูกคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ลูกบางคนก็สืบทอดร้าน original ไป ลูกคนนี้เขาก็เหมือนกับรับสูตรมาก็มาเปิดร้านของตัวเอง อยู่ตรงตึกอยู่ตรงหน้า lake เลย
แต่ก็อยู่ใกล้ๆกันกับร้านต้นตำรับเลยเนาะ
ก็ไม่ไกลกันมากก็อยู่ละแวกนี้ละแวกนี้มีกาแฟไม่กี่ร้านแต่ร้านนี้มันตึกมันสวยดีนะ
แต่ของเขาอร่อยนะ
authentic ดี
อาจกล่าวได้ว่าคาเฟ่ดิงเป็นส่วนสำคัญของวิถีเก่าในฮานอย ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวในอดีต และรสชาติกาแฟไข่ที่อร่อยแบบดั้งเดิม แม้ชีวิตภายนอกจะเร่งรีบ แต่เราสามารถพบเจอความสงบได้ ภายในร้านแห่งนี้ครับ ช่วงเตรียมทริปเวียดนามผมได้ค้นหาข้อมูลเพื่อหาไกด์ท้องถิ่นที่จะพาพวกเราเที่ยวในฮานอยครับ แล้วก็มาเจอกับฮานอย Free Private Tour สำหรับผมแล้วมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจและประหลาดใจกับคำว่าฟรีฮะ คนที่จะพาเราเที่ยวแบบไม่คิดเงินเนี่ยมีจริงเหรอ หลังจากศึกษาข้อมูลเข้าใจว่าฮานอย Free Private Tour เป็นกิจกรรมดีๆที่จะให้นักเรียนนักศึกษาได้มีโอกาสฝึกใช้ภาษาอังกฤษในการแนะนำประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และสถานที่สำคัญในฮานอย ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติแบบไม่มีค่าใช้จ่าย และพวกเราก็ได้นัดเจอกับน้องๆที่จะมาเป็นไกด์ในวันนี้ครับ คนแรกชื่อน้องแท้ง และอีกคนชื่อน้องคาสซันดราครับ โดยโปรแกรมเที่ยวของพวกเราในฮานอย ช่วงแรกอยากขอเรียนรู้รากฐานประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมที่สำคัญของเวียดนามและฮานอย น้องๆเลยพาพวกเรามาเริ่มต้นกันที่ Temple of Literature หรือวิหารวรรณกรรมครับ
จะเป็นวันที่ walking tour อีกวันหนึ่งเดินเดินเที่ยวในฮานอย
ใช่
แล้วเราก็มีแผนว่าเราจะนั่งรถไป หาค้นหา หมู่บ้านโบราณในเวียดนามใกล้ๆฮานอยเนี้ย
ใช่ แต่ก่อนที่เราจะไปหมู่บ้านเวียดนามเราก็จะไป น้องๆก็จะพาเราไปแวะที่อื่นก่อน
ใช่ เป็นแบบ Temple of Literature หรือว่าเป็นที่เขารู้กันว่าเป็นมหาลัยแห่งแรกของเวียดนามอ่ะซึ่งมีอายุหลายร้อยปี เดี๋ยวก็ไปฟังว่าน้องๆเขาจะอธิบายเรายังไงเราก็ไม่ค่อยรู้ข้อมูลเท่าไหร่
Okay, thank you.
ตอนนี้นั่งรถแท็กซี่ไปก่อน เพื่อ save เวลาของเราตลอดทั้งวันนี้นะครับ
Temple of Literature ในภาษาเวียดนามชื่อว่า วิหารวันเหมียว สร้างขึ้นในปีคริสต์ศักราช 1070 ในสมัยจักรพรรดิหลีแถงตง ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของป้อมปราการหลวงทังลอง เพื่ออุทิศให้กับขงจื้อปราชญ์ชาวจีน อีก 6 ปีต่อมาในปี 1076 ได้มีการสร้างโรงเรียนสำหรับขุนนางขึ้น ในบริเวณเดียวกันกับวิหาร เพื่อให้เหล่าขุนนางได้เข้าศึกษาเล่าเรียน และสอบเป็นจอหงวน เมื่อถึงยุคสมัยราชวงศ์เจินช่วงปีคริสต์ศักราช 1225 ถึง 1400 จึงได้เปิดให้บุคคลทั่วไปได้เข้าเรียน วิชาที่สอนนั้นเป็นวิชาปรัชญาของขงจื้อ เช่นเรื่องการประพฤติปฏิบัติตน วิชาประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมเป็นต้น ก่อนปิดตัวลงและถูกทิ้งให้รกร้างในช่วงปลายศตวรรษที่ 18 เมื่อฝรั่งเศสเข้ายึดเวียดนามเป็นเมืองขึ้น แม้จะเกิดสงครามและภัยพิบัติต่างๆ วิหารแห่งนี้ยังคงรักษารูปแบบสถาปัตยกรรมโบราณของราชวงศ์ต่างๆ เอาไว้อย่างมากมาย
นี่แค่โชว์ QR code ตัวเนี้ย
อ๋อ
ก็ให้เขาดูสแกน QR code 3 3
วันนี้วันเสาร์คนเลยเยอะมาก
คนเยอะมากแล้วตรงที่ซื้อตั๋วนี้ ก็ซื้อได้มาเป็นใบเหมือนใบเสร็จแล้วมี QR code เขียนว่า3คนแต่พอมาถึงด่าน ในประตูที่เข้านี่ก็งงกันเนาะ
อืมใช่
เขาก็สแกนแบบคนถือสแกนไปคนนึงเขาก็เอ้ยต้องดูก่อนมากี่คนอะไรอย่างเงี้ย ก็คนเยอะมันก็เลยจะงงๆหน่อย
แผนผังของวิหารวรรณกรรมถูกออกแบบคล้ายกับวัดในเมืองฉูฟู่ มณฑลชานตง บ้านเกิดของปราชญ์ขงจื้อ โดยแบ่งสัดส่วนออกเป็น5ลาน เมื่อเดินเข้าประตูหลักมาแล้วจะเจอกับสวนที่ร่มรื่นสวยงาม ทางเดินทอดยาวผ่านประตูเล็กๆ2แห่ง ซึ่งจะเชื่อมต่อไปยังลานที่2โดยจะเห็นศาลาไม้สีแดงที่ตั้งบนเสาหินสีขาว มีชื่อว่าเขววันกัก หรือหออาสมอักษรศาสตร์ งานสถาปัตยกรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะที่สร้างขึ้นในปี 1805
Something that they just rebuilding and
That is yearly building.
okay and reconstruction. Okay.
In the recent years, but before when there's war, it still got damaged by like when they have the war.
อ๋อ
ด้านบนศาลาเป็นสีแดงมีหน้าต่างทรงกลม2บานและหลังคาอันวิจิตรงดงาม โดยศาลาแห่งนี้นับเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมและอารยธรรมของเมืองฮานอยด้วย เดินถัดมาเข้าสู่ลานที่ 3 จะพบกับสระน้ำเทียนกวางติง ซึ่งเป็นดังจุดศูนย์กลางของลานแห่งนี้
คนแบบเขาบอกว่าเนี่ยถ้ามาจาก ถ้าศึกษาจากต่างจังหวัดก็จะเข้ามาที่นี่เพื่อจะมาสอบ
อ๋อ
แล้วก็จะมีการแบบ มีการเขาเรียกว่าทดสอบอะหลายๆอย่างเหมือนจองหวนเงี้ยมั้งถ้าฟังดูนะเดี๋ยว
อืม อืม
ทางด้านข้างสองฝั่งจะเป็นศาลาที่ตั้งศิลาจารึกจองหวน เป็นแผ่นหินที่จารึกนามของเหล่าจองหวนที่ผ่านการสอบในแต่ละยุคสมัยของกษัตริย์แต่ละพระองค์ การก่อสร้างศิลาจารึกเริ่มขึ้นในปี 1484 ช่วงรัชสมัยจักรพรรดิเลแถงตง ศิลาจารึกจองหวนนับเป็นโบราณวัตถุทางประวัติศาสตร์อันมีค่า สำหรับการศึกษาวัฒนธรรมและประติมากรรมในเวียดนาม โดยศิลาจารึกนั้นตั้งอยู่บนหินแกะสลักรูปเต่า ตามความเชื่อของชาวเวียดนามนั้น เต่าเป็นสัญลักษณ์ของความมีอายุยืนและสติปัญญา ปัจจุบันคงเหลือศิลาอยู่จำนวน 82 แผ่น จากที่เคยมีอยู่เดิมถึง 117 แผ่น โดยได้จารึกชื่อและบ้านเกิดของผู้สำเร็จการศึกษา 1,307 คนไว้ ระหว่างปีคริสต์ศักราช 1442 ถึงคริสต์ศักราช 1779 ซึ่งเป็นการจารึกต่อเนื่องราว 300 กว่าปีศิลาจารึกจองหวนได้รับการลงทะเบียนไว้ใน Memory of World Register ของ UNESCO ในปี 2011 เมื่อเดินผ่านประตูจากลานที่ 3 เข้าสู่ลานที่ 4 ซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญของการประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อ นับเป็นใจกลางและสถาปัตยกรรมหลักของวิหารวรรณกรรม ในศาลาใกล้ๆกันจะเห็นผู้คนทั้งพ่อแม่และเด็กนักเรียนเข้าคิวกันเพื่อขอให้นักปราชญ์เขียนตัวอักษรให้ เช่นคำว่าความสุข ความสำเร็จ สุขภาพดี และความมั่งคั่ง เมื่อเดินเข้ามาจนถึงลานที่ 5 ซึ่งจะเป็นลานโล่งกว้าง เป็นพื้นที่ก่อตั้งสถานศึกษาแห่งแรกของประเทศตั้งแต่ปี 1076 โดยสมัยก่อนนั้นวิหารแห่งนี้ยังไม่มีห้องเรียนห้องสอบ จึงใช้ลานกว้างบริเวณนี้เป็นสถานที่สำหรับสอบจองหวน
เป็นที่ที่เด็กนักเรียนเขาจะนั่งสอบ
อืม
เป็นพื้นที่นั่งสอบเหมือนสอบจองหวนน่ะจะมีโต๊ะโต๊ะโต๊ะแล้วก็เด็กนั่ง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 อะไรเงี้ย
ในปี 1946 บริเวณนี้ได้ถูกทำลายไปในสงครามอินโดจีนครั้งที่ 1 อาคารและศาลาที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันนั้นถูกสร้างขึ้นใหม่บนพื้นที่เดิมในปี 2000
Clothes for students who has high rankings, and because they pass the test, the king gave them high ranks, and then they will wear this.
Who pass? อืม
สิ่งที่น่าทึ่งก็คือ หลังจากผ่านไปเกือบพันปี ผ่านสงครามและการบูรณะหลายครั้ง วิหารวรรณกรรมยังคงรักษารูปแบบสถาปัตยกรรมและภูมิทัศน์ดั้งเดิมไว้ได้ ชาวเวียดนามใช้ความพยายามเพื่อรักษาพื้นที่แห่งประวัติศาสตร์นี้ สนามหญ้าและสวนของวิหารยังคงได้รับการดูแลตกแต่งอย่างสวยงาม จนถึงทุกวันนี้เช่นเดียวกับเมื่อหลายร้อยปีก่อน จึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขอแนะนำให้ได้ใช้เวลาเพื่อมาเยี่ยมชมครับ จาก Temple of Literature น้องๆ พาพวกเราเดินไปต่อกันที่ Imperial Citadel of Thang Long หรือป้อมปราการหลวงทังลองครับ
กำลังจะเดินไปที่พระราชวังเก่า Imperial ถังลอง ทังรอง
ป้อมปราการหลวงทังลอง หรือในภาษาเวียดนามคือหวงแถงทังลอง ตั้งอยู่ใจกลางกรุงฮานอยมากว่าพันปี จึงมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์เวียดนาม ในปี 2010 ซึ่งเป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองครบรอบพันปีของกรุงฮานอย พื้นที่ส่วนกลางของป้อมปราการหลวงทังลอง จึงได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกขององค์การยูเนสโก
เมื่อกี้น้องเขาเล่าว่าพระราชวังเนี้ยสร้างปี 1010 1010 ส่วน
อืม
The Temple of Literature สร้าง 1070 อยู่ในราชวงศ์เดียวกันเนี่ยที่สร้างตรงนั้นแต่คราวนี้ก็ถามว่าแล้วเราจะได้เห็นพระราชวังไหมข้างในอ่ะ
อือฮึ
น้องก็บอกว่าอาจจะเหลือบางส่วน เพราะว่าบางส่วนมันก็ถูกทำลายไปตอนที่มีสงคราม
จนถึงช่วงปลายทศวรรษที่ 90 จุดที่ตั้งของป้อมปราการหลวงโบราณทังลอง ยังคงเป็นหนึ่งในเรื่องลึกลับ และเป็นที่ถกเถียงกันอย่างมาก นับเป็นเรื่องท้าทายของนักวิจัยประวัติศาสตร์เวียดนามที่จะค้นพบความจริง กระทั่งในปี 2002 เมื่อนักโบราณคดีชาวเวียดนามทำการขุดค้นบริเวณใกล้ประตูทิศเหนือ พวกเขามองหาโบราณวัตถุเพิ่มเติมจากยุคราชวงศ์เหงียน ทันใดนั้นพวกเขากลับค้นพบสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของเวียดนามแทน นั่นคือการก่อร่างสร้างเมืองกว่าพันปีก่อน ในปีคริสต์ศักราช 1010 กษัตริย์หลีไท่โตได้ตัดสินใจย้ายเมืองหลวงจากฮัวลือไปยังไดลา และเปลี่ยนชื่อเป็นทังลอง จากนั้นได้มีการสร้างป้อมปราการหลวงทังลองขึ้น และแล้วเสร็จในต้นปีคริสต์ศักราช 1011 ป้อมปราการแห่งนี้เคยเป็นเมืองหลวงของเวียดนามเป็นเวลากว่า 700 ปี จนกระทั่งราชวงศ์เหงียนย้ายเมืองหลวงไปยังเมืองเหว และหลังจากเกิดสงครามอย่างต่อเนื่องตลอดศตวรรษที่ 19 และ 20 ป้อมปราการ พระราชวัง และสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ถูกทำลายไปมาก ด้วยเหตุนี้จึงแทบไม่เห็นโครงสร้างโบราณหลงเหลือมากนัก อย่างไรก็ตามผู้มาเยี่ยมชมป้อมปราการทังลอง ยังคงสามารถเยี่ยมชมโครงสร้างที่เหลืออยู่ของเมืองโบราณ และพิพิธภัณฑ์ต่างๆ ที่จัดแสดงโบราณวัตถุที่ขุดพบจากอาณาจักรในอดีต โดยมีการขุดพบเครื่องเคลือบดินเผาและเซรามิกคุณภาพสูงจำนวนมาก ที่มีลวดลายประณีต ซับซ้อนและงดงาม ซึ่งน่าจะสงวนไว้สำหรับพระมหากษัตริย์ และอาจใช้ในราชสำนักนั้น ได้ถูกนำมาจัดแสดงเพื่อให้ผู้มาเยี่ยมชมที่สนใจ สามารถเรียนรู้ปูมหลังทางวัฒนธรรม การเมือง ศาสนา และเศรษฐกิจในวังหลวงทังลอง ในช่วงเวลาประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ป้อมปราการหลวงทังลอง ซึ่งถูกสร้างขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ 11 โดยราชวงศ์หลี่นั้น เป็นการสร้างป้อมปราการใหม่ ทับลงบนพื้นที่ป้อมกำแพงเก่าของจีนที่สร้างไว้ในศตวรรษที่ 7 เป็นการยืนยันถึงความเป็นอิสระของอาณาจักรไดเวียด อย่างไรก็ตามมีการนำแผนผังพระราชวังแบบจีนมาใช้ในการออกแบบและก่อสร้าง แต่ก็ยังแสดงให้เห็นถึงรูปแบบเฉพาะทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของเวียดนาม เช่นเดียวกับทุกภูมิภาคที่ถูกยึดครองโดยชาวจีนในสมัยราชวงศ์ฮั่น การปกครองโดยตรงของจีนถูกจัดตั้งขึ้น พร้อมกับความพยายามที่จะเปลี่ยนผู้คนในสามเหลี่ยมปากแม่น้ำแดง ให้กลายเป็นชาวจีน ประเพณีท้องถิ่นถูกปราบปราม และถูกแทนที่โดยพิธีการของลัทธิเต๋าและลัทธิขงจื้อ ผู้คนท้องถิ่นถูกบังคับให้เรียนภาษาจีน องค์ประกอบของอารยธรรมและวัฒนธรรมจีน ถูกประสานเข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่นของชนพื้นเมือง สืบเนื่องมากกว่า1000 ปี ภายใต้การปกครองของจีน หลังจากก่อตั้งเมืองหลวงทังลองแล้ว สิ่งก่อสร้างสำคัญสำคัญมากมายถูกสร้างขึ้นภายใต้ราชวงศ์ลี ได้มีการนำระบบการศึกษาและการคัดเลือกขุนนาง และข้าราชการท้องถิ่นตามแบบโมเดลของจีนมาใช้ โดยระบบการสอบข้าราชการแบบลัทธิขงจื้อในเวียดนามนั้น เริ่มต้นในยุคจักรพรรดิหลี่หงานตงแห่งราชวงศ์หลี่ และสืบเนื่องมาจนถึงจักรพรรดิไข่ดิงแห่งราชวงศ์เหงียน โดยอุปกรณ์เครื่องใช้และเครื่องเขียน รวมถึงผังที่นั่งสอบในลานกว้างของวิหารวรรณกรรม ก็ได้นำมาจัดแสดงให้ผู้มาเยี่ยมชมที่ป้อมปราการทังลองแห่งนี้ด้วย หากจะใช้เวลาดื่มด่ำกับเรื่องราวประวัติศาสตร์ทุกยุคสมัย ซึ่งจัดแสดงไว้ให้ชมกันที่นี่ อาจต้องใช้เวลาทั้งวันกันเลยนะครับ
You hungry? Not yet. You can tell me as well.
แต่เนื่องจากเรามีแผนจะออกค้นหาหมู่บ้านโบราณกันในช่วงบ่าย จึงขอใช้เวลาไปเยี่ยมชมสถานที่ประวัติศาสตร์อีกแห่งหนึ่ง ที่แฝงตัวอยู่ในป้อมปราการแห่งนี้ครับ นั่นคือ D67 House ครับ
เป็นห้องประชุมสำหรับที่จะไปกอบกู้เอกราชของเวียดนามใต้ ตอนนั้นลุงโฮเสียชีวิตไปแล้ว ก็เลยไม่ได้นั่งอยู่ที่โต๊ะนี้ บนโต๊ะนี้ก็จะมีชื่อของนายพลทุกท่านที่ได้มาร่วมกันประชุม
ในบรรดาสถานที่หรือวัตถุที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ของเวียดนาม ภายในป้อมปราการทังลอง D67 House นับเป็นสถานที่ควรมาเยี่ยมชมครับ เนื่องจากเคยใช้เป็นที่ประชุมสำคัญของเวียดนามโพลิตบูโร และคณะกรรมาธิการทหารในช่วงทำสงครามกับสหรัฐอเมริกา สงครามเวียดนามเป็นความขัดแย้งที่ยาวนาน นำสู่การแบ่งแยกประเทศ รัฐบาลคอมมิวนิสต์ของเวียดนามเหนือ ต่อสู้กับเวียดนามใต้และสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นพันธมิตรหลัก ผู้คนมากกว่า 3 ล้านคน รวมถึงชาวอเมริกันกว่า 58,000 คน ถูกสังหารในสงครามเวียดนาม และมากกว่าครึ่งหนึ่งของผู้เสียชีวิต เป็นพลเรือนชาวเวียดนาม ในช่วงเดือนเมษายนถึงกรกฎาคมปี 1967 บ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้น ซึ่งดูเหมือนบ้านพลเรือนทั่วไป แต่ภายในนั้นมียุทโธปกรณ์ทางทหารครบครัน บันไดหนีไฟพร้อมประตูเหล็กกล้า นำสู่ชั้นใต้ดินลึก 9 เมตร
หลบภัย ตอนนี้กำลังหลบภัย The smell มันเย็นนะ It's
Like fresh.
fresh นะ
ภายในห้องใต้ดินประกอบไปด้วยห้องประชุมขนาดใหญ่ ห้องทำงาน และห้องที่บรรจุอุปกรณ์ พร้อมรับมือกับการโจมตีด้วยระเบิด สารเคมีและอาวุธชีวภาพ
โอ้ตอนนี้อยู่ในบังเกอร์นะ
อืมนี่คือ duty information room
อยู่ที่ information ก็ดูห้องบังคับการสั่งการขึ้นไปข้างบน ข้างหลังนั้นจะเป็น Secret Meeting Room ของเหล่านายพลผู้บังคับการอยู่ข้างหลัง
อืม
บ้าน D67 นั้นได้รับการบูรณะ และเปิดให้เข้าชมได้ตั้งแต่ปี 2004 อุปกรณ์เครื่องใช้แต่ละชิ้นบอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ในช่วงเวลาแห่งการต่อสู้ และได้รับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ที่สุดช่วงหนึ่งของประเทศ โบราณสถานและโบราณวัตถุแต่ละชิ้นในป้อมปราการทังลอง เป็นพยานบันทึกร่องรอยประวัติศาสตร์ ที่ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ จากยุคราชวงศ์ ยุคล่าอาณานิคม สู่ชัยชนะอันรุ่งโรจน์จากการรุกรานของต่างชาติในสมัยของโฮจิมินห์ทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นมรดกทางวัฒนธรรม และจุดหมายปลายทางทางประวัติศาสตร์ ที่พร้อมบอกเล่าส่งต่อให้คนรุ่นต่อไปได้ฟัง การเดินทางเพื่อเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในฮานอยตลอดทั้งวันนี้ยังไม่จบนะครับ ช่วงต่อไปพวกเราจะออกไปค้นหาหมู่บ้านโบราณในฮานอย ที่ยังมีวิถีชีวิตเก่าๆหลงเหลืออยู่ ออกเดินทางไปด้วยกันต่อนะครับ CrossCutting Journey.